รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ คิดค่าเดินไฟนะครับต่อจุดนะครับปลั๊กไฟนะครับว่าช่างเขาคิดยังไงนะครับที่เขาคิดกันเป็นจุดเป็นจุดนะครับว่าเขา คิดยังไงนับตรงไหนนะครับที่เป็นจุดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นเป็นสวิตช์ไฟนะครับแล้วก็เป็น เต้าเสียบ2ตัวนะครับ วิธีการนับนะครับ เดินสายไฟจากเมนไฟนะครับมา1เส้นนะครับ ก็จะนับเป็น1จุดนะครับ มาต่อ เต้าเสียบตรงนี้นะครับจะนับเป็น1จุดนะครับ ส่วนสวิตช์ไฟ ตัวนี้นะครับ เราก็ต่อไปหาไฟใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะนับเป็นอีก1จุดนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับถ้าคิดตาม จำนวนจุดนะครับก็จะเป็น2จุดนะครับ ตรงนี้1จุด อันนี้อีก1จุดนะครับจะคิดแบบนี้นะครับ อันนี้หลายๆคนนะครับงงนะครับวิธีการคิดคำนวณ ว่าช่างเขาคิดยังไงนะครับ ในส่วนของถ้าเกิดว่า เป็นไฟดาวไลท์นะครับผม ของผมที่บ้านนะครับมี4จุดนะครับ อันนี้เรา เวลาเราเดินไฟนะครับ4จุดตัวนี้ เราก็จะ เดินมาที่สวิตช์ไฟตัวนี้นะครับจุดเดียวนะครับ นี่นะครับผมเปิดสวิตช์จุดเดียวนะครับก็จะติดไฟทั้ง4จุดนะครับ อันนี้ ถ้าคิดราคารวมนะครับก็ประมาณ4จุดนะครับในการเหมานะครับ แต่ก็ราคานะครับอาจจะลดหลั่นลงไปนะครับเพราะว่ามารวมที่สวิตช์เดียวนะครับ จากราคาจุดละ200อาจจะเหลือราคาจุดละ100นะครับในการเดินสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ ในส่วนเดินไปไฟถาดนะครับมาเข้าสวิตช์นะครับก็จะคิดเป็น1จุดนะครับ อันนี้เขาจะคิดเป็น2จุดนะครับต่อสวิตช์ไฟนะครับใน ไฟถาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูถาดต่อไปครับ ส่วนถาดไฟนะครับที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะคิดเป็น3จุดนะครับ มีเต้าเสียบ1อันแล้วก็มีสวิตช์ไฟ2อันนะครับอันนี้จะคิดเป็น3จุดนะครับ แล้วก็มาดูสวิตช์ไฟ 1 อันนะครับ แล้วก็เต้าเสียบ 1 อันนะครับผม อันนี้ก็จะคิดเป็น 2 จุดนะครับ เพราะมีสวิตช์ไฟ 1 อันนะครับ แล้วก็มีสายเมนไฟนะครับที่เดินมานะครับ 1 อันนะครับ จะคิดเป็น 2 จุดครับ 1 จุด 2 จุด แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เดินมาถาดไฟนะครับ อันหนึ่งนะครับ แบบนี้คิด 2 จุดครับ แล้วก็มาดู เต้าเสียบนะครับ แบบนี้นะครับ ที่มีรูเสียบ 3 อันนะครับ อันนี้เราจะคิดเป็น 1 จุดนะครับ ไม่ใช่ 3 จุดนะครับ อันนี้ดูดีๆนะครับ บางช่างบางคนมั่วนะครับ คิดเป็น 3 จุดนะครับ แล้วก็มาบวกค่าแรงเพิ่มนะครับ อันนี้คิดเป็นจุดเดียวนะครับ 1 จุดนะครับ เพราะว่าเราได้เดินไฟมาเมนเดียวนะครับ สายไฟเส้นเดียวนะครับ คิดเป็น 1 จุดนะครับ ในส่วนของวิธีการเดินไฟเข้าเบรกเกอร์ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับผม ก็จะคิดเป็น 1 จุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะคิดแยกนะครับ ราคาอาจจะแพง กว่า การเดินปลั๊กไฟนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราต้องเดินสายดินนะครับ เดินท่อ ลงดินด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น 1 จุดใหญ่นะครับ ในส่วนของค่าแรงช่างนะครับ ที่คิดค่าไฟแต่ละจุดนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ช่างแต่ละคนนะครับ จะคิดค่าแรงต่างกันนะครับ ช่างบางคนอาจจะจบวิศวกรมาก็ได้นะครับอันนี้ก็จะแพงหน่อย ช่างบางคนก็อาจจะจบปวช ปวส อะไรมาอย่างนี้ ค่าแรงก็จะ ต่ำลงมานะครับ ส่วนช่างตามบ้านหรือว่าอะไรธรรมดานะครับ ราคาก็จะลดลงมาอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจ้างช่างดีๆหน่อย ราคาแพงหน่อยนะครับ ไว้ใจได้บ้านเราก็จะ ไม่ต้องเสี่ยงต่ออันตรายนะครับ ส่วนการเดินสายไฟนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเดินสายไฟลอยนะครับเราไม่ตีกิ๊บหรือว่าไม่เดินใส่รางสายไฟนะครับ อันนี้ก็จะ ราคาถูกลงมานะครับ ส่วนถ้าเราเดินสายไฟแบบใส่รางใส่ท่ออะไรประมาณนี้นะครับ ภายในข้างบนฝ้าของเรานะครับ ราคาก็จะแพงเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นงานยากนะครับ ต่อการเดินสายไฟ การทำงานเกี่ยวกับไฟคืองานเสี่ยงนะครับ ที่ราคามันแพงหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะเดินแค่นี้ทำไมคิดแพงจัง มันคืองานเสี่ยงนะครับ ต่อชีวิตนะครับ ค่า ค่าช่างมันถึงได้แพงนะครับผม เพราะว่ามันเสี่ยงต่ออันตรายต่อตัวช่างนะครับ ในการเดินสายไฟนะครับ ราคาคิดคร่าวๆนะครับ ประมาณต่อจุดนะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ต่อปลั๊ก1จุดก็น่าจะประมาณ 200-300 บาทนะครับ ค่า เฉพาะค่าแรงช่างนะครับ ไม่รวมค่าของนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เดินรางสายไฟด้วยอะไรด้วย ค่าแรงอาจจะตกอยู่ที่ 400-500 ต่อจุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ทำยากนะครับ มันไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ ต้องปีนขึ้นไปบนฝ้าครับ ต้องคิดดูด้วยนะครับ การปีนขึ้นไปบนฝ้าร้อนก็ร้อนนะครับผม เสี่ยงด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ช่างไฟฟ้าโดยตรงนะครับ ผมก็พอแค่รู้คร่าวๆนะครับ แล้วก็หาข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ